สวัสดีค่ะ วันนี้คนรักต้นไม้พาทุกคนมาเที่ยวชมสวนสราญรมย์กรุงเทพมหานครนะคะ มาเที่ยวสวนสราญรมย์กรุงเทพมหานคร ด้วยกันกับคนรักต้นไม้นะคะ ต้นไม้มีให้เราได้เลือกแล้วก็ศึกษาเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะทุกคน ก็จะเป็นต้นซานาดูนะคะ ไว้จัดสวนหรือปลูกในห้องนอน ร้านอาหารนะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดให้เราได้ศึกษาค่ะ ก็มาปลูกต้นไม้กันเยอะๆเพื่อโลกของเรานะคะ หรือทุกคนจะมานั่งรีแลกซ์ผ่อนคลายดูต้นไม้ หรือจะออกกำลังกายนั่งเล่นก็ได้นะคะ สวนสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็สุขใจมากๆนะคะ ที่ได้มาชมต้นไม้นานาพันธุ์ในสวนสราญรมย์กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้คนรักต้นไม้ก็พาชมสวนสวยๆ ต้นไม้สวยๆ หลากหลายชนิด เอาต้นไม้มาฝากทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมคนรักต้นไม้นะคะ ต้นไม้ของเรามีหลากหลายประเภทมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ประดับ ไม้ฟอกอากาศ เยอะแยะมากมายค่ะทุกคน ก็มาปลูกต้นไม้กันเยอะๆ เพื่อโลกของเรานะคะ เพื่อฟอกอากาศให้เราได้มีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็มีไอเดียจากสวนเล็กๆ ถ่ายมาฝากทุกคนด้วยค่ะ เป็นน้ำตกเล็กๆ แล้วก็รายล้อมด้วยต้นไม้สวยๆ นานาพันธุ์ค่ะทุกคน สวยงามมากๆค่ะ มาพักผ่อนหย่อนใจกันที่สวนสราญรมย์นะคะ เดินชมต้นไม้นานาพันธุ์ค่ะ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้เยอะแยะมากมายค่ะทุกคน ไว้พบกันใหม่ทริปหน้าคนรักต้นไม้จะพาไปเที่ยว ไปชมต้นไม้สวยงามที่ไหน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนรักต้นไม้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมที่กดติดตามจากหัวใจเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ จากไปด้วยต้นไม้สวยๆค่ะทุกคน กับวิวสวยๆด้านหลังนะคะ สวยมากๆค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ